คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เพศ และการใช้คำหยาบ บุคคลและสถานที่ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เสียงฝีเท้าหนักๆนั้นดังมาจนถึงหน้าห้อง แล้วก็หยุดเงียบไป อะไรกัน ไม่เห็นเข้ามาช่วยเราเลย เขาหยุดแล้ว มีแต่คุณหมอคนนี้นี่แหละที่ยังไม่หยุด คุณหมอ อย่า อย่านะคะ ผมแหกปากร้องลั่น แต่ก็เปล่าประโยชน์ แล้วหมอก็ จุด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  อยากจะร้องไห้ เอะอะไรกัน คุณเขาไม่ยอมให้คุณหมอตรวจร่างกายนะคะ ไอตัวแสบ นี่ยังไม่หมดฤทธิ์อีกแล้วเนี่ย เสียงบทสนทนาของใครบางคนที่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะได้ยินเสียงแค่แว่วๆมาจากข้างนอกเท่านั้น แต่ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่หมอแหกตูดผมแล้วป่ะ โถ่เอ้ย อิดิโคบิอัส ชาตินี้ผมจะไม่มีวันให้อภัยคนอย่างเขาเลย และแล้ว เหตุการณ์น่าเศร้าสลด ทุกอย่างก็สงบลงด้วยดี เพราะหมอก็ได้ผลตรวจเป็นที่น่าพึงพอใจ ได้บรรลุเป้าหมายตามหน้าที่ของเขา ส่วนผม ก็อายสิครับ หน้านี้ชาไปหมดเลย รู้สึกเกลียดหมอนั่นขึ้นมาจับหัวใจ ไม่รักแล้ว รู้ไว้เลย ว่าเกลียด อุ๊ย คุณขา อย่าทำง่ายอย่างนั้นสิคะ ไม่น่ารักเลยนะคะ ตรวจให้ละเอียดก็ดีแล้ว จะได้รู้ว่าหายดีจริงๆ หมดห่วงสักที คนพูดทำหน้าตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมื่อสังเกตเห็นว่าผมหน้างอจนคางแทบจะจดกับหน้าอกอยู่แล้ว หลังจาก ได้รับการตรวจเสร็จสิ้น งั้น พรุ่งนี้ผม ก็กลับบ้านได้เลยใช่ไหมครับ คงต้องรอถามนายใหญ่ก่อนนะคะคุณ แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอล่ะครับพี่ พี่จวงเงียบไปพักหนึ่งก่อนยิ้มแห้งๆให้กับผม เมื่อไหร่เขาจะมาสักทีล่ะครับพี่จวง ผมอยากเจอเขา ผมส่งสายตาออดอ้อนไปให้เธออีกครั้ง เดี๋ยวก็คงมานะคะคุณ ถ้าคุณยังไม่อยากทานอะไร ก็นอนพักผ่อนเถอะนะคะ มีอะไร เรียกพี่จวงนะคะคุณ เธอพูด พร้อมกับห่มผ้าบางๆให้กับผม ถ้าเขามา พี่รีบปลุกผมด้วยนะครับ ผมอยากขอบคุณเขา ก่อนที่ผมจะไป พอหมอตรวจผมเสร็จ ก็รู้สึกง่วงขึ้นมาจริงๆแหละ ผมไม่หิวอะไรเลย มีแค่อาการง่วง ง่วงแล้วง่วงอีก แปลกจริงๆ <laughs> ยังคิดว่าจะได้กลับไปอยู่อีกเหรอไอ้ตัวแสบ นายใหญ่ จะปล่อยให้เด็กคนนี้ กลับบ้านได้เลยใช่ไหมครับ ยัง เสียงใครกันนะ พูดคุยกันข้างในห้อง แค่ให้ผมลืมตาขึ้นมายังไม่ไหว มันง่วงมากๆจริงๆ เพราะว่ามัน เป็นความผิดของนาย นายต้องรับผิดชอบ นายต้องชดใช้มัน โทษฐานที่นาย ทำให้คนอย่างฉัน ติดใจ จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ